Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญครับ ปี หกสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นั่นเองเนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ ใครยังไม่มีไฟล์ข้อสอบ สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ น้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนครับสำหรับใน YouTube ดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างล่างใต้ description แน่นอนนะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วไปลุยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มที่ข้อ สิบหก ครับทุกคน ข้อนี้เขาบอกว่าอย่างไง เขาบอกว่านะครับเซตของจำนวนเต็มนะครับสามจำนวนทุกคนครับในข้อใดต่อไปนี้ที่เป็นความยาวนะครับของด้านทั้ง สาม ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมป้าน ย้ำนะครับว่าเป็นรูปไม่สี่เหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมมุมป้านทุกคนโทษทีครับอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันว่าเฮ้ยแล้วการที่จะเอาด้านทั้ง สาม ด้านมาสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ มันต้องมีทฤษฎีหรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรยังไงบ้างนะครับ ทุกคนครับการที่เราเนี่ยจะสร้างครับทุกคนจะสร้างรูปสามเหลี่ยมสักรูปหนึ่งได้ทุกคนครับจำไว้ว่าขั้นแรกเลยนะครับ การที่จะสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เนี่ยอ่าจดนะครับ จะสร้างนะครับสามเหลี่ยมได้นะครับ จะสร้างสามเหลี่ยมได้เนี่ยนะครับอ่าจะสร้างได้นะจะสร้างอ่ะพี่ขอเขียนสามเหลี่ยมดีกว่าอ่ะจะสร้างสามเหลี่ยมได้เนาะพูดง่ายๆคือด้านที่ยาวที่สุดทุกคนครับ ด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยนะครับ ด้านที่ยาวที่สุด ด้านที่ยาวที่สุดนะครับ จะต้องนะครับสั้นกว่าด้านที่เหลือบวกกันโอเคปะด้านที่ยาวที่สุดนะครับ จะต้องนะครับสั้นอาจะต้องสั้นนะครับกว่า กว่าด้านที่เหลือนะครับ ด้านที่เหลือบวกกัน เพราะอย่างไงทุกคนครับ เพราะถ้ามันไม่สั้นกว่า เช่นสมมุติว่ามันดันยาวกว่า มันก็จะสร้างออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนครับ สมมตินี่ด้านที่ยาวที่สุดเนาะ ปรากฏว่ามันยาวกว่าด้านสองด้านที่เหลือบวกกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เออ มันก็จะไม่ปิดอ่ะ โอเคปะหรือถ้ามันเท่ากัน มันเท่ากัน สมมุติว่าอีด้านนี้หนึ่ง อีด้านนี้ไปอีกหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็อีด้านนี้สอง มันก็ไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอีนี่อีนี่หนึ่งเนาะ ครึ่งนี้หนึ่งครึ่งนี้หนึ่งใช่ปะพอมามาต่อกันนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดด้านที่ยาวที่สุด สมมุติว่าเป็นเป็นหนึ่งกับหนึ่งเนาะ แล้วปรากฏว่านะครับด้านที่นะครับ อันนี้ด้านที่ยาวที่สุดเป็นหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองนะครับ ส่วนด้านที่เหลือนะครับเป็นหนึ่งกับหนึ่งสมมุติเนาะอ่ะพี่ได้แบบแบบนี้เนาะ มันจะสร้างออกมามันก็ไม่ได้ทุกคน มันก็ทับกันพอดีจริงปะเออ สมมุติว่าเอางี้ อ่ะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่ามีด้านสามด้าน ด้านที่หนึ่งนะครับ เป็นด้านที่ยาวที่สุดเลยยาวสองนะครับ ส่วนอีกสองด้านที่เหลือยาวด้านละหนึ่งกับหนึ่งทุกคนดูดิ มันจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมอะจริงปะอ่ะ มันจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมเนี่ย สมมติด้านด้านละหนึ่งละหนึ่งเลยสองอันเนี่ย จะสร้างสามเหลี่ยมได้ปะคำตอบก็คือก็ไม่ได้จริงไหมครับ ในเมื่อก็ไม่ได้นั่นหมายความว่าอะไรครับ การที่จะสร้างสามเหลี่ยมได้จำไว้ว่าด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยจะต้องสั้นกว่าด้านที่เหลือเนี่ยบวกกันอ่าจะต้องจะต้องนะครับสั้นกว่าด้านที่เหลือบวกกัน โอเคว่าอันนี้คือ step แรกเลยการที่จะดูว่าเฮ้ยมันสร้างเป็นสามเหลี่ยมได้หรือเปล่าฉะนั้นทุกคนครับแอบดู choice ข้อที่หนึ่ง choice ข้อที่หนึ่งนี้ตัดไปก่อนเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าด้านที่ยาวที่สุดคืออะไรคือสาม สามเนี่ยมันเท่ากับสองบวกหนึ่งพอดีเป๊ะจริงไหมครับงั้นอันนี้สร้างสามเหลี่ยมไม่ได้แน่นอนเพราะอันดับแรกเนี่ยด้านที่ยาวที่สุดจะต้องสั้นกว่าด้านที่เหลือบวกกัน choice ข้อหนึ่งตัดไปก่อนเลยครับอ่าทีนี้ทุกคนครับรูปสามเหลี่ยมมันมีสามเหลี่ยมที่พิจารณาตามมุมเนี่ยมีอยู่สามประเภทมีสามเหลี่ยมมุมฉากมีสามเหลี่ยมมุมแหลมแล้วก็มีสามเหลี่ยมมุมป้านจริงไหมครับงั้นทุกคนพี่เริ่มจากอีเจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน เรารู้นะครับว่าสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเรามีอัตราส่วนของด้านเนี่ยโดยใช้ทฤษฎีบทของของพีทาโกรัสเนาะสมมติว่าอีด้านประกอบมุมฉากยาว A กับ B อีด้านตรงข้ามมุมฉากต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดก็คือ C ใช่ไหมครับเรารู้ว่าถ้าจับ A กำลังสองนะครับบวกกับ B กำลังสองนะครับจะต้องเท่ากับนะครับ C กำลังสอง เก็ตปะ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองอันนี้คือเป็น อะไรอะไรครับทฤษฎีบทของพีทาโกรัสพูดง่ายคือด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันเนี่ยเท่ากับอะไรครับเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองหรือถ้าพูดอีกแนวหนึ่งพูดบทกลับก็คือถ้าสมมติว่าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองเท่ากับด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกันพอดีเป๊ะรูปรูปนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรครับจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคปะอ่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพอดี โอเคปะจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพอดีเลยครับแต่ทุกคนครับถ้าเกิดว่า อี เอ กำลังสองด้าน ด้านด้านด้านที่สั้นกว่าเอางี้ถ้าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองพี่ขอติ้งต่างเป็น C แล้วกันเนาะ C เป็นด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองปรากฏว่ามันไม่ได้เท่ากันบ้างปรากฏว่าด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองเนี่ยมันดันน้อยกว่า นะครับเนาะ ด้านด้านที่ยาวที่สุดคือ C นะ C คือด้านที่ยาวที่สุดนะครับด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองเนี่ยมันดันน้อยกว่าด้านที่เหลือยกกำลังสองบวกกันรูปรูปนั้นครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ อ่าโอเคปะ ทีนี้มันก็เหลือกรณีสุดท้ายคือกรณีที่มันเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ก็คืออีด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองมากกว่าด้านที่เหลือเนี่ยยกกำลังสองแล้วบวกกันเก็ตปะอีเนี่ยแหละจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่าเฮ้ยแล้วเซตของจำนวนเต็มในข้อไหนที่เป็นความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมป้านแสดงว่าน้องทุกคนเนี่ยก็ต้องเอาด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองแล้วดูซิว่าอีด้านนั้นเนี่ยมากกว่าด้านที่เหลือยกกำลังสองเนี่ยบวกกันหรือเปล่าโอเค get ปะนะครับนั้นมันไล่เช็ค choice ข้อสองครับ choice ข้อที่สองเขาว่าด้านที่ยาวที่สุดคืออะไรครับด้านที่ยาวที่สุดคือสี่จริงไหมงั้นพี่ลองจับนะครับสองกำลังสองบวกกับสามกำลังสองแล้วดูซิว่าว่าว่ามันน้อยกว่า อี สี่กำลังสองเนี่ย หรือเปล่า จริงปะจึงจะกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านจริงไหมครับปรากฏว่าไอ้นี่ได้สี่ใช่ไหมอ่ะสี่บวกสาม สามเป็นเก้าน้อยกว่าสิบหกหรือเปล่า สี่บวกเก้า สิบสาม สิบสามน้อยกว่าสิบหกเฮ้ยจบเลย แสดงรูปข้อสองเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านแน่นอนอีนี่มุมป้านแน่ๆจริงปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองมันมากกว่าด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกันโอเคไหมครับทีนี้ต่อไปครับทุกคน choice มาเช็ค choice ดีครับว่าที่เหลือทำไมมันถึงผิดอ่ะ choice ข้อสาม ข้อสามด้านที่ยาวที่สุดคือห้านะอีนี่เป็นอะไรเนี่ยสาม สี่ ห้าอีนี่เป็นมุมฉากแน่นอนจริงไหม อัตราส่วนพีทาโกรัสจริงไหมสาม สี่ ห้างั้นข้อสามก็ตัดไปอีกจริงไหมครับอ่ะต่อไปดู choice ข้อที่สี่ ด้านที่ยาวที่สุดคือหกเนาะมันลองที่สี่กำลังสองบวกกับห้ากำลังสองครับดูดิว่ามันมากเอ้ยมันน้อยกว่าหกกำลังสองหรือเปล่า สี่ สี่ สิบหกนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า หก หก สามสิบหก สิบหกบวกยี่สิบห้าเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดมันเฮ้ย มันไม่จริงอ่ะจริงไหมสิบเอ็ดมันไม่ได้น้อยน้อยกว่าสามสิบหกงั้นก็ตัดไปข้อที่สี่และสุดท้ายครับข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะครับก็คือด้านที่ยาวที่สุดคือเจ็ดจริงไหมก็ดูที่ว่าห้ากำลังสองบวกกับหกกำลังสองเนี่ยมันน้อยกว่าเจ็ดกำลังสองหรือเปล่านะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าเนาะหก หก สามสิบหก น้อยสี่สิบเก้าซึ่งแน่นอนไม่จริงจริงไหมสี่สิบเก้ามันไม่ได้มากกว่ายี่สิบห้าบวกสามสิบหก ยี่สิบห้าบวกสามสิบหกมันประมาณเท่าไหร่หกสิบเอ็ดงั้นก็ไม่จริงก็เลยตอบ choice ข้อที่สองนั่นเองแบบนี้โอเคไหมทุกคน โอเคปะพูดง่ายๆคือถ้าน้องรู้ทฤษฎีบทเนี้ยซึ่งทฤษฎีบทเนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของพีทาโกรัสตอนมสามโอเคปะเออข้อปีเนี้ยนะครับมันติ้งต่างออกมานะครับถึงเป็นการทบทวนว่าเราเนี่ยรู้หรือเปล่าโอเคปะงั้นถ้าน้องรู้ทฤษฎีอันนี้นะครับว่าเฮ้ยจะสร้างสามเหลี่ยมได้เนี่ยด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยจะต้องสั้นกว่าด้านที่เหลือบวกกันอันนี้คือ step แรกว่าว่าพิจารณาว่ามันจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมได้หรือเปล่าที่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วสร้างแล้วเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหนวะก็ดูครับถ้าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองเท่ากับด้านที่เหลือบวกกันโดยโดยที่ยกกำลังสองเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโดยพีทาโกรัสโอเคไหมครับแต่ถ้าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองแล้วมันดันน้อยกว่าด้านที่เหลือเนี่ยยกกำลังสองบวกกันเป็นมุมแหลม แต่ถ้าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองแล้วมันมากกว่าด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกันเป็นมุมป้าน โอเคปะ get ปะ get ปะแบบนี้เนาะถ้าใครอุ้ยถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับก็ทักแชทมาถามพี่เลยเนาะเมื่อกี้กดลิงก์ไปเป็น YouTube โอเคขอโทษด้วยนะครับโอเคเนาะถ้าติดตรงไหนก็ทัก inbox มาถามได้เลยโอเคเนาะนะครับอ่าหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดครับทุกคนอันนี้เป็นเรื่องเมทริกซ์นะครับเขาว่าไงครับเขาบอก เอ บี ซี นะครับเป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามและ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาดสามคูณสามด้วยเขาบอกมาว่านะครับถ้าเกิดว่า A คูณกับ B transpose เนี่ยแล้วได้เมทริกซ์เอกลักษณ์คือ I พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่เขาบอกว่า เอ บี transpose เท่ากับ B transpose แล้วก็ A ขอไข่ A inverse เท่ากับ B transpose คอควายคือ B inverse เท่ากับ A transpose และงองู เอ บี inverse เท่ากับ บี เอ transpose ทุกคนแล้วถามว่าจำนวนข้อความที่ถูกเนี่ยเท่ากับข้อใดต่อไปนี้คือมีกี่มีถูกกับกี่ข้อนะครับฉะนั้นก่อนที่การที่ทำข้อนี้ได้เราต้องรู้สมบัติของหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเมทริกซ์ดังต่อไปนี้ครับ สมบัติข้อที่หนึ่งครับที่เราจะใช้ในการทำข้อนี้ก็คือถ้าเรารู้ว่าเฮ้ย A คูณ A inverse แน่นอนมันย่อมได้เมทริกซ์เอกลักษณ์จริงไหม ซึ่งมันสามารถสลับที่กันได้จริงไหมครับปกติไอ้เจ้า เมทริกซ์เนี่ยไม่มีสมบัติสลับที่การคูณใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น inverse ซึ่งกันและกันสลับที่กันได้นะครับข้อที่สองทุกคนครับถ้าสมมุติว่าเรามี A นะครับ transpose แล้วยกกำลัง inverse เนี่ยมันจะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ A inverse แล้วก็ค่อย transpose ก็ได้โอเคปะสมบัติข้อที่สามครับก็คือถ้ามี เอ บี นะครับมันแน่นอนมันย่อมไม่เท่ากับ เอ บี อยู่แล้วโอเคไหมครับสมบัติไม่มีสมบัติสลับที่การคูณนั่นเองข้อที่สี่ครับทุกคนครับถ้าเกิดเรามี A คูณกับ B แล้วทั้งหมด inverse เราสามารถแจก inverse เข้าไปได้ครับแต่ต้องสลับที่จริงไหมเช่นเดียวกับข้อห้าคือ transpose นะครับแจก transpose ไปได้แต่ต้องสลับที่โอเคปะโอเคเนาะอันนี้คือทบทวนความรู้ที่เราจะต้องใช้ในการทำข้อนี้ทุกคนครับโอเคเนาะพี่ตีกรอบไปให้นะครับนี่มาไล่เช็คทีละข้อเช็คกอไก่ก่อนเฮ้ยว่ากอไก่มันจริงหรือเปล่าทุกคนครับเนื่องจากสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ A คูณ B transpose เนี่ยมันคือ I จริงไหมอ่ะเนื่องจากทุกคนครับเนื่องจาก A คูณ B transpose มันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์แสดงว่าอะไรครับเราก็ได้ว่านะครับจากตรงนี้จะได้ว่า A กับ B transpose เป็นไงครับเป็น inverse กันจริงไหมมันคูณกันได้เมทริกซ์เอกลักษณ์แสดงมันเป็น inverse กันแน่นอนนะครับเมื่อเป็น inverse กันแน่ๆเราจึงดังนั้นเราจึงได้ว่าถ้าจับ A คูณกับ B transpose ย่อมได้เท่ากับ B transpose A แล้วก็เท่ากับเอกลักษณ์นั่นเองจริงปะในเมื่อเป็น inverse กันใช้สมบัติข้อที่หนึ่งจริงไหมครับดังนั้นข้อกอไก่ก็เลยถูกที่เขาบอกว่า A B transpose เท่ากับ B transpose A get ปะกอไก่ถูกไปแล้วนะครับไม่งงเนาะต่อไปขอไข่ครับขอไข่เขาบอกว่าเฮ้ย A inverse เท่ากับ B transpose จริงหรือเปล่าทีนี้ทุกคนครับเรารู้ว่าเฮ้ย A กับอะไรครับกับ B transpose เนี่ยมันเป็น inverse กันแน่นอนจากเงื่อนไขที่เขาให้มาจริงไหม A กับ B transpose เป็น inverse กันครับโอเคไหมในเมื่อมันเป็น inverse กันเกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะได้ว่าดังนั้นอีเจ้า B transpose เนี่ยทุกคนครับมันก็คือ inverse ของ A นั่นเองจริงปะจริงไหมจริงปะไม่งงเนาะเพราะมันเป็น inverse กันไงโอเคไหมงั้นข้อขอไข่ก็ถูกต่อไปคอควายทุกคนครับคอควายอ่ะคอควายต้องคิดนิดนึงละคอควายเขาถามว่าแล้ว B inverse เท่ากับ A transpose หรือเปล่าอ่าโอเคไหมครับทีนี้ทุกคนครับข้อคอควายเนื่องจากเรารู้ว่าตัวนี้เนาะ A B transpose เนาะเท่ากับเมทริกซ์ I จริงไหมจากเงื่อนไขที่เขาให้มาทุกคนถ้าพี่ใส่ transpose สองข้างเกิดอะไรขึ้นอ่าพี่ใส่ transpose สองข้างนะก็จะกลายเป็นสมบัติของ transpose เราสามารถเอา transpose แจกเข้าไปได้แต่ต้องสลับที่เห็นไหม A B transpose ก็คือ B transpose แล้วก็ A transpose งั้นถ้าพี่เอา transpose คูณเข้าไปนะครับหรือแจกเข้าไปก็จะกลายเป็น B transpose แล้วก็ transpose แล้วก็ A transpose จริงไหมอีนี้ก็เป็น I transpose โอเคไหมครับ B transpose transpose ถ้า transpose คู่ค้างย่อมกลับมาเป็น B อีนี้กลายเป็น B ไอ้เจ้า A transpose จริงปะ I transpose ก็ได้ตัวเดิมทุกคนครับจากตรงนี้ B คูณกับ A transpose ย่อมได้เมทริกซ์เอกลักษณ์ดังนั้นเราเลยได้ว่าทุกคนอีเจ้า B กับ A transpose เนี่ยก็เป็นอะไรกันด้วยเป็น inverse กันนั่นเองครับทุกคนอ่า เป็น inverse กัน ในเมื่อเป็น inverse กันดังนั้น ไอ้เจ้า A transpose มันก็คือ B inverse จริงปะมันเป็น inverse กันอะดังนั้นข้อที่คอควายก็เลยถูกด้วยครับ get ปะโอเคปะเพราะมันคูณกันได้ i ไงมันเป็น inverse ซึ่งกันและกัน ในเมื่อเป็น inverse ซึ่งกันและกัน A transpose มันก็คือ B inverse นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่ะ เช็คงองูทุกคนครับ เช็คงองู งองูว่ายังไงครับ งองู งองูเขาบอกว่า เฮ้ย A B นะครับ inverse เท่ากับ B A transpose จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อ่ะ พี่เช็คแบบนี้นะครับ พี่เริ่มจาก A B inverse เนาะทุกคน ในเมื่อเรารู้ว่าถ้าพี่เอา inverse คูณเข้าไปได้อะไรครับ ก็ได้ B inverse สลับที่กันเนาะ แล้วก็ A inverse จริงปะแต่ B inverse คืออะไรครับ คือ A transpose ดูดิ ที่เราทำมาจากข้อไอ้เจ้าคอควาย จริงไหมนี่ และเรารู้ว่า A inverse คืออะไรครับ A inverse ก็คือ B transpose จริงปะเออ มันคือ B transpose นะครับ งั้น A inverse ก็คือ B transpose ทีนี้ทุกคนครับ พี่ดึง transpose ออกได้จริงปะดึงออกปุ๊บก็กลายเป็น B A แล้วก็ทั้งหมด transpose ทุกคนเท่ากันปะปรากฏว่าเท่ากันเนาะ A B inverse เท่ากับ B A transpose ข้ององูก็เลยเป็นไง งองูก็เลยถูกครับทุกคน งั้นงองูก็ถูกด้วย จบแสดงว่าถูกทุกข้อทุกคนครับ ถูกทั้งกอไก่คอไข่คอควายแล้วก็งองู ถูกทั้ง สี่ ข้อ งั้นตอบ choice ข้อที่ ห้า นั่นเองแบบนี้ โอเคไหมตอบ choice ข้อ ห้า ครับ เพราะว่าถูกหมดเลยเนาะ get ไหม ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย หรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้นะครับ โอเค มาดู สิบแปด ข้อสุดท้ายของวันนี้ สิบแปด เขาว่าไงครับ x กับ y นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวก ย้ำนะครับว่าเป็นจำนวนเต็มบวก เริ่มจากเลขอะไรครับ เริ่มจากเลขหนึ่งนั่นเองเนาะ ที่สอดคล้องกับสมการสมการนี้ทุกคนครับ หกกำลังหนึ่งส่วน x เท่ากับ สิบสองคูณสามกำลัง y ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x บวกสอง โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้ว x บวก y มันมีค่าเป็นอะไรวะทุกคน ถ้าเราสังเกตจริงๆนะ e ข้างบนนะครับ e เจ้าเลขข้างบนนั่นคือเลขยกกำลังนะเป็นหนึ่งส่วน x กับหนึ่งส่วน x บวกสอง พี่จะไม่อยากให้มันเนี่ยติดเป็นตัวเลขชี้กำลังที่มันเป็นติดติดส่วน พี่ก็เลยนะครับจะนำอ่าพี่นำ x ครับกับ x บวกสองเนี่ยคูณตลอดจริงไหมไม่ยกกำลังทั้งสองข้างดีกว่านำอันนี้ยกกำลังทั้งสองข้างอ่ายกกำลังทั้งสองข้างโอเคปะพูดง่ายๆคือยกกำลังด้วย x คูณ x บวกสองทั้งสองข้าง พอยกกำลังปุ๊บเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เขาเขียนนะหนึ่งโอ้ยหกกำลังหนึ่งส่วน x เนาะก็เท่ากับนะครับสิบสองคูณกับสามกำลัง y ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x บวกสองเนาะแล้วพี่ยกกำลังด้วย x คูณ x บวกสองทั้งสองข้างครับอ่ะยกกำลังด้วย x คูณ x บวกสองนะครับอ่ะยกกำลังด้วย x คูณกับ x บวกสองนะครับพอยกกำลังปุ๊บทุกคนครับเดี๋ยว x ตัด x จริงไหมเพราะเดี๋ยวยกกำลังกันนั่นคือจับเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ x ตัด x งั้นซีกซ้ายก็จะเหลือแค่หกกำลัง x บวกสองจริงไหม อีซี่ขวาครับเดี๋ยว x บวกสองตัด x บวกสองทิ้งไปงั้นจะเหลืออะไรครับเหลือเป็นสิบสองคูณสามกำลัง y นะครับทั้งหมดยกกำลัง x นั่นเอง โอเคปะทีนี้แบบนี้เราก็ยังแก้ไม่ออกต้องทำต่อทุกคนหกตัวนี้พี่ขอเขียนเป็นสองคูณสามก็ย่อมได้จริงไหมยกกำลัง x บวกสองนะครับสิบสองตรงนี้พี่ก็เขียนล้อมาใหม่แยกส่วนล่างแยกล่างออกมานะครับสิบสองก็กลายเป็นสองกำลังสองคูณกับสามใช่ไหม เป็นเป็นสิบสองเนาะสองกำลังสองได้สี่คูณสามก็เป็นสิบสองเนาะแล้วคูณกับสามกำลัง y ทั้งหมดกำลัง x ครับทีนี้เอาคูณแจกเข้าไปครับอันนี้กลายเป็นสองกำลัง x บวกสองคูณกับสามกำลัง x บวกสองครับทุกคน เก็ตเนาะไม่งงเนาะส่วนตรงนี้ครับมันมีตัวที่คูณกันได้เห็นปะ คูณกันก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันเนาะแล้วพี่ก็เอา x คูณแจกเข้าไปเลยนะก็จะกลายเป็นนะครับจะกลายเป็นสองกำลัง สอง x อีกตัวหนึ่งก็คือสามกำลังอีตรงนี้คือสามกำลังหนึ่งจริงไหมเมื่อคูณกับสามกำลัง y จับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็กลายเป็นหนึ่งบวก y แล้วก็ยกกำลังด้วย x ด้วยก็ x เข้าไปคูณนะครับก็จะกลายเป็นนะครับจะกลายเป็นสามยกกำลังด้วยนะครับสามยกกำลังด้วยอะไรเอ่ยอันนี้เป็นหนึ่งบวก y ก่อนเนาะ แล้วก็คูณกับ x นั่นเองโอเคปะโอเคเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ทุกคนครับสองฝั่งมันเท่ากัน สังเกตไหมว่านะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีเลขที่เหมือนกันคือสองฐานเหมือนกันเนาะอีนี่ก็สองและก็มีอะไรครับมีอีเลขสามยกกำลังก็เหมือนกัน ข้อสังเกตก็คือในเมื่อฐานเป็นสอง สองเหมือนกันสามก็สามเหมือนกันแสดงว่าอีเลขชี้กำลังของอีบนสองก็ต้องเป็นเลขเดียวกันด้วยจริงปะ เราเลยได้ว่าอะไรครับ x บวกสองเนี่ยต้องเท่ากับ สอง x จริงปะและและและ x บวกสองเลขชี้กำลังบนสามเนี่ยจะต้องเท่ากับเลขชี้กำลังบนสามฝั่งขวาด้วยงั้น x บวกสองก็เท่ากับอะไรครับหนึ่งบวกกับ y คูณกับ x จากเงื่อนไขแรกเราแก้ x ได้ไหมแก้ได้ใช่ไหมครับก็ x เท่ากับสองได้มาตัวหนึ่งทุกคน พอ x เป็นสองพี่แทนลงในสมการที่อีกอันหนึ่งเนาะก็จะกลายเป็นสองบวกสองเท่ากับอะไรครับหนึ่งบวกกับ y แล้วก็คูณกับสองเนาะช่องสองเป็นสี่ย้ายสองเป็นหารเหลือสองงั้นหนึ่งบวก y เท่ากับสองงั้น y เดียวตอบหนึ่งทุกคนได้ไหมล่ะ ได้ x กับ y แล้วครับทุกคนทีนี้โจทย์ต้องการอยากรู้อะไรครับโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้ว x กับ y คืออะไรหวานหมูแล้วครับสบาย happy ending ทุกคนครับดังนั้นดังนั้นดังนั้น x บวกกับ y ก็เท่ากับสองบวกหนึ่งก็เท่ากับสามครับงั้นตอบ choice ข้อที่สามนั่นเอง get ปะ ตอบ choice ข้อสามก็คืออะไรครับตอบ choice ที่ตอบข้อสามก็ตอบ choice ข้อที่สองนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ตอบข้อนี้นะครับตอบ choice ข้อสองนะครับก็คือตอบสาม โอเคเนาะประมาณนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันเนาะถ้าเห็นไลค์นี้ก็แชร์โดยดูซ้ำๆย้ำๆที่หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับแล้วถ้าน้องมีตรงไหนสงสัยก็ทักแชทมาถามพี่หรือจะทิ้งคอมเมนต์ก็ได้แล้วน้องดูพี่เฉลยแล้วเนี่ยอย่าลืมไปฝึกทำด้วยตัวเองด้วยเพราะคณิตศาสตร์จะเก่งขึ้นได้น้องจะพัฒนาขึ้นได้น้องต้องฝึกลงมือทำด้วยตัวเองสม่ำเสมอและเป็นประจำโอเคไหมครับแล้วเจอพี่ใหม่พรุ่งนี้แน่นอนครับเราจะมาลุยข้อที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายครับ